สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เช้านี้นะครับผมใกล้จะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตของราคา bitcoin ของกระดานโลกนะครับผมตอนเช้านี้ครับ low สุดอยู่ที่ สามสามสี่ศูนย์เก้า นะครับผม high สุดสูงสุดก็ สามสามเจ็ดเก้าห้า นะครับผม ผมจะพามาดูกราฟของ Time Frame อ่า week ก่อนนะครับ Time Frame month month ก่อนนะครับ Time Frame month นะครับผมก็ ขออนุญาตใส่เส้นอ่า moving average หน่อยนะครับผมโอเคนะครับ จะพยายามไต่อยู่ตรงนี้นะครับ แนวรับนะครับ แนวรับที่สำคัญนะครับกราฟเดือนจะอยู่โซนนี้นะครับ เพื่อนๆดูโซนนี้นะครับ นี่คือแนวรับ แนวรับหมายความว่าตามสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ไม่ลงต่ำไปกว่านั้นแล้วนะครับ นี่คือแนวรับนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับกราฟเดือนนะครับ พยายาม sideway อยู่ตรงนี้นะครับตราบใดเส้นสีแดงนะครับ ตัดสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ นั่นหมายความว่า สิบสอง เดือนต่อไปนะครับ มันจะขึ้นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มันจะขึ้น นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ แต่ต้องถือนาน เพราะว่าระหว่างทางมันจะขึ้นขึ้นลงๆนะครับ โอเคนะครับ ดีใจนะครับผม ตอนนี้ขอให้พยายาม sideway อยู่แถว สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือ หรือ สามหมื่น สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ นี่คือสำหรับ bitcoin นะครับ ส่วนกราฟ time frame week นะครับ ก็เนี่ยครับ เส้นมันเลื้อยลงนะครับ เลื้อยลงแช่ติดดินนะครับเพื่อนๆเนี่ย นั่นหมายความว่าแช่ติดดินลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ติดดินไหมครับ เนี่ย เนี่ย เลื้อยลงมาด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะครับ เลื้อยลงมาแบบนี้ แบบนี้ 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 แล้วก็ ยัดขึ้นไปนะครับ ผมยัดขึ้นไปแท่งเดียวสูงแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เราสันนิษฐานได้ว่าณอดีตนะครับ มันจะเลื้อยยึกยักยึกยักอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อรองรับให้กราฟเดือนลงสุดนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปนะครับผม แต่ปัจจุบันนี้เราคิดว่ามันต้องเลื้อยยึกยักยึกยักแบบนี้นะครับ เลื้อยยึกยักยักขดลงแบบนี้นะครับ สามารถขดลงได้กราฟเดือนเดือนลงสุดได้นะครับ ก็จะขึ้นไปแบบนี้ ส่วน time frame day นะครับ time frame day นี่ขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ time frame day นี่ขึ้นนะครับผม time frame day ขึ้นนะครับผม ส่วนแนวต้านนะครับ จะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยอยู่แนวนี้นะครับทำเป็นปากสามเหลี่ยมนะครับ แคบนะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็จะเบรกเบรกทันทีนะครับ แล้วแต่ว่าจะเบรกไปฝั่งไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนะครับเนี่ยในในในแคปตรงนี้ ส่วน time frame เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็ย่อลงมานะครับ แต่ไม่สุดนะครับเนี่ยย่อลงมาลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะปล่อยลงมานิดนึงแล้วดึงดึงขึ้นไป หรือจะดึงขึ้นกลางอากาศนะครับ กลางอากาศนั่นหมายความว่าหมายความว่าดึงแบบนี้นะครับ หรือดึงแบบนี้นะครับ ดึงโซนนี้นะครับ ดึงโซนนี้นะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้ดึงขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่า เอส สี่ แท่งใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆหวังว่าจะลงมาตรงโซนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไม้ buy นะครับ ตอนนี้เติมเงินเข้าไปแล้วนะครับผม สี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพื่อนๆดูแท่งนี้ไว้นะครับ เนี่ยสีแดงเห็นไหมเห็นไหม สามสามสี่สี่ห้า สามสามสี่สี่หก นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูออเดอร์ก่อนว่าผมจะ buy ได้หรือเปล่านะครับ time frame เอ็ม ห้า นะครับ ยังลงได้อีกนะครับ เอ็ม สิบห้า ก็ลง เอ็ม สิบห้า พร้อมขึ้นนะครับ แต่สามารถที่จะปล่อยลงมาตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยแนวนี้นะครับ เข้า time frame ไหนต้องออก time frame นั้นนะครับแต่ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับนะครับย่อให้ buy ถ้าเป็นเทรนขาลงนะครับเด้งขึ้นใน short นะครับอย่าตามเป็นเก่งว่าเทรนขาขึ้นนะครับแล้วอ่า short มันว่ามันสูงแล้วนะครับสุดท้ายถ้ามันไปผิดทางเราจะทนได้ไม่นานเพราะว่าเราต้องขายทิ้งเพราะว่าภาพใหญ่เราคิดว่ามันต้องไปนะครับเราถือได้ไม่นานแต่ถ้าเกิดว่าความมั่นใจเทรนขาขึ้นอ่ะมันมันไป ไปเข้าซื้อเนี่ยต่อให้ผิดทางมันลงอ่ะเราถือได้นานขึ้นเพราะว่าเรามั่นใจว่ามันต้องขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่นี่คือเป็นเทคนิคเล็กน้อยเทรนขาลงเหมือนกันนะครับอย่าไป buy นะครับเพราะว่ามันอาจจะขาดทุนได้นะครับเพราะเด้งขึ้นเนี่ยเขาต้อง short นะครับผมเพราะว่าเราทนได้ไม่นานเช่นกันนะครับผมนี่คือ time frame ของห้านาทีนะครับคิดว่าน่าจะกลับไปเล่นอยู่แถวกรอบนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับกรอบแนวรับของสิบห้านาทีนะครับแนวต้านแนวรับอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับส่วนตาม frame time frame เอ็ม สิบห้านะครับลงลงมาแล้วนะครับ time frame เอ็ม สิบห้านะครับก็คิดว่าน่าจะลงมาโซนนี้ได้นะครับเพื่อนแนวรับนะครับแนวรับโซนนี้นะครับสามารถได้ราคาที่โอเคนะครับผมสามสามสองหกศูนย์เข้า time frame ไหนต้องออก time frame นั้นนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้มาบ่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้ได้ดีที่สุด เหมือนคนอื่นเขานะครับแต่ก็พยายามจะจะนำมาถ่ายทอดนะครับในวิธีการเทรดของผมนะครับร้อยละ กี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่จะผิดจะถูกนะครับก็คือนี่คือมุมมองส่วนตัวนะครับไม่ได้ชี้นำเรื่องราคาเพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับหลายๆครั้งนะครับมันอาจจะลงหลายแท่งก็จริงนะครับหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับลงมานะครับ แต่อาจจะมีแท่งเดียวที่กลบยาวก็ได้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับแบบนี้มันเลื้อยยึกยักยึกยักนะครับพร้อมที่จะปล่อยลงมานะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้นะครับพร้อมที่จะปล่อยลงมานะครับเนี่ยแต่เนี้ยปล่อยลงมาแน่นอนนะครับโอเคนั้นเลยลงมาแล้วครับเนี่ยปล่อยลงมานะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับหลอกดึงดึงขึ้นไปนะครับมีแรง short นะครับดึงขึ้นไปนะครับส่วน time frame สามสิบนะครับก็คิดว่าจะได้จะลงมาได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมลงมาแล้วเพื่อนแน่นอนครับเดี๋ยวรอ buy ได้เลยนะครับรอ buy ได้เลยทุบแล้วครับผมโอ้โหนะครับทุบแล้วนะครับทุบแล้วนะครับ ทุบแล้วนะครับผมมากินกาแฟข้างถนนนะจะได้ยินเสียงดังนะครับทุบแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมขออนุญาตเคลียร์เส้นออเดอร์ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะรองรับเข้าซื้อนะครับผมนะครับบางครั้งเราคิดว่ามันจะขึ้นนะครับเราก็ใส่ใส่ใส่ออเดอร์ไว้ได้นะครับใส่ราคาว่า buy limit นะครับสมมติว่าลงมาตรงนี้ฉันจะซื้อแล้วนะอ่าลงมา สามหมื่นสามพันสามร้อย อ่าฉันจะซื้อฉันจะซื้อนะครับลงมา สามหมื่น อะไรแบบเนี้ยลงมา สามหมื่น ฉันจะซื้อนะครับ buy limit นะครับผม อ่ามาดูด้วยกันนะครับแท่งนี้นะครับ เอช หนึ่ง นะครับน่าจะลงมานะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปแล้วก็จะรีบโพสต์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นเวลาอัปเดตล่าสุดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูไม่ทันนะครับเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ doji ขึ้นไปอาจจะเป็นตัวนี้ขึ้นดึงขึ้นไปก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะทุบมาโซนนี้นะเพื่อนๆนะสามสามสองหกศูนย์นะครับทำไส้นะครับหากได้ราคาที่ดีก็โอเคนะครับผมอาจจะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามสามสามแปดนะครับผมอาจจะได้ตัวนี้นะครับก็โอเคนะครับ เอส ซี นะครับคิดว่ายังลงนะครับผมเพราะว่าขึ้นไปไม่ผ่านนะครับเมื่อคืนขึ้นไปนะครับโชคดีที่ปิดออเดอร์ทันนะครับโอเคนะครับโซนนี้นะครับน่าจะดิ่งดิ่งลงมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมครับเดี๋ยวผมก็แยกเคลียร์เส้นออเดอร์นะครับก็ให้ดูภาพใหญ่นะครับ bitcoin ลงได้อีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะดิ่งหรือจะเลื้อยออกข้างก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนๆ เอ่อผมทุกครั้งนะผมไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับเพราะว่าเอาตามหน้างานนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้เก่งในเรื่องของการตัดต่อคลิปนะครับคลิปกี่นาทีก็ลงเลยนะครับไม่ได้มากรองมาอะไรนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำให้มันโลกสวยนะครับเพราะผมเล่นเอาเงินนะครับไม่ใช่ว่ามามาจิตวิทยาว่าคุณครับคุณคะนะครับเพื่อที่จะให้ให้ให้มันดูดีตามแล้วตามความเข้าใจนะครับเพราะผมเน้นเทรดเองนะครับไม่ได้ไม่ได้เสียให้ใครนะครับผมโอเคนะครับหวังว่าจะลงมาราคาที่สามสามหนึ่งห้าสามนะครับเพื่อนๆนะครับลงแน่นอนนะครับผมนะครับดูแบบนี้นะครับพรวดนะครับเพื่อนๆรอรับตรงนี้นะครับนะครับรอรับตรงนี้นะครับภาพใหญ่นะครับจะได้กินกำใหญ่ๆนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า sell นะครับผมคิดว่าถ้าลงมาก็เสี่ยงอาจจะเด้งขึ้นนะครับลองลองดูนะครับตัดสินใจดูนะครับผมเนี่ยครับแนวรับนะครับตัวนี้ที่ผมตีไว้เพื่อนๆลองดูนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ทำมาฝากสั้นๆนะครับคิดว่า อ่า เอส สี่ ราคาน่าจะย่อลงมาได้ส่วนตามเป็นของ ของราคาของไทยน่าจะลงประมาณสักหนึ่งล้านต้นๆก็ได้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับนะครับรอรับสามสามเก้าสามหนึ่งนะครับสามสามหกแปดแปดนะครับผมนะครับ time frame เข้า time frame ไหนพยายามบอก time frame นั้นนะครับส่วน time frame day มันขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับนั่นหมายความว่า day มันอาจจะต้องลงมาก่อนนะครับเดือน day อาจจะต้องลงมาก่อนนะครับลงมาแล้วก็มันอาจจะขึ้นไปนะครับเพราะว่ากราฟอื่นๆเนี่ยมันลงนะครับกราฟสี่ชั่วโมงมันพร้อมที่จะปล่อยตัวนะครับลงมาตรงนี้นะครับจนจนกว่าจะตัดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนั่นนั่นหมายความว่าสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงต่อจากนี้ไปมันจะขึ้นนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ โอเคนะครับผมยังไงก็ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับส่วนเอม่าก็ยังลงนะครับมันจะพรวดแน่นอนนะครับผมนะครับให้ติดพื้นให้ติดดินนะครับมันจะเด้งขึ้นอย่างแรงนะครับผมทุก time frame ติดดินนะครับตรงนี้เส้น Stoch ติดดินทุก time frame นะครับมันจะทำให้รู้ว่ามีแรงขึ้นอย่างรุนแรงนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เอ็ม สามสิบขึ้นแหละ จับลงขึ้นแต่ เอ็ม ชั่วโมงยังลงนั่นหมายความว่ารอรับสามสามศูนย์หนึ่งสี่ได้เลยนะครับผมเนี่ยโซนนี้ก็ได้นะครับโซนนี้นะครับโซนนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆดูทางขวามือนะครับที่เส้นสามสามศูนย์สองหนึ่งราคา bitcoin โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆที่อยู่แถวภูเก็ตนะครับหรือว่าอยากให้ผม train ตัวต่อตัวก็ก็ทักหาผมได้นะครับผมแล้วก็ ท่านไหนที่อยากจะศึกษาออนไลน์นะครับปรึกษาผมนะครับก็ก็ทักหาผมได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ R U N N I N G นะครับเก้าสี่ตัวหรือว่าพิมพ์คำว่า running ตัวเล็กนะครับมันจะต่อด้วยเก้าสี่ตัวนะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมหากอยากเข้ากลุ่มที่ฟังผมโม้บ้างก็ทักหาผมได้นะครับผมนะครับถ้า ไอ ดี ก็เปิดสมัครบัญชีผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับผมมันลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบอัพอัปเดตคลิปก่อนนะครับทุบแล้วครับโอเคครับทุบตามที่ผมว่านะครับทุบตามที่ผมว่านะครับผมจะตั้งออเดอร์ไว้ที่สามสามนะครับขอดู low low เก่านะครับสามสามสามหกสองนะครับสาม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 หกเจ็ดนะครับผมจะตั้งตรงนี้นะครับสามสามสามหกเจ็ดนะครับเพื่อนๆสามสามสามหกเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมลงเลยนะครับขอลงคลิปก่อนครับผมสวัสดีครับไปแล้วนะครับ